สวัสดีครับผมณัฐศิระแห่ง Mister Word Expert วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการจัดหน้ากระดาษให้มีทั้งสองทิศทางในแฟ้มเดียวกัน กรณีที่คุณพบว่ามีตารางซึ่งมีความกว้างมากกว่าความกว้างหน้ากระดาษที่จะพิมพ์ได้ หรือมีแผนภาพแผนภูมิที่จะต้องใส่ พอใส่ในแนวตั้งแล้วต้องไปย่อขนาดทำให้สื่อความหมายชัดเจน มีวิธีการเดียวก็คือต้องจัดหน้ากระดาษเฉพาะส่วนนั้นให้เป็นแบบแนวนอนที่เหลือเป็นแนวตั้ง มีวิธีการขั้นตอนยังไงตามผมมาเลยครับ ขั้นที่หนึ่งคุณก็มาวางไว้ที่หน้าจุดเริ่มต้นที่ต้องการให้จุดนั้นเป็นต้นไปเป็นเฉพาะแนวนอนนั้นก็มาที่แท็บ Page Layout ขั้นที่สองนะครับ ขั้นที่สามมาที่ตัวของปุ่มนะครับ ปุ่มนี้นะครับที่ผมกำลังตีกรอบอยู่ ปุ่มนี้คือการสั่งโชว์ตัวของ Page Setup คลิกเข้าไปเลยครับ คุณก็สั่งเป็น Landscape ในส่วนของ Orientation ที่อยู่ภายใต้แท็บ Margin กำหนดที่ Apply to เป็น This Point Forward แล้วตอบโอเคเอาละครับ เราจะสังเกตว่าตัวของหน้ากระดาษในหน้าแรกนะครับ อยู่หน้าก่อนหน้ากับหน้าปัจจุบันนี้เป็นแนวนอนแนวตั้งเรียบร้อยแล้วคุณก็ไปดูซิว่าจุดไหนที่คุณที่คิดว่าเป็นแนวตั้งได้แล้ว ก็ต้องไปทำจากเฉพาะหน้านั้นเป็นแนวตั้งอย่างจุดตรงนี้นะครับ เนี่ยมันพื้นที่มันมีข้อมูลเล็กน้อย คุณก็ทำเป็นแนวตั้งได้ครับ ก็วาง cursor ไว้ตรงนี้ แล้วก็ทำเพจคลิกปุ่มแท็บ Page Layout คลิกปุ่มที่ Page Setup นะฮะปุ่มที่ในกลุ่ม Page Setup ปุ่มขวาล่างนะครับ แล้วก็มาเป็น Portrait นะครับ ที่ใน Orientation Apply to เป็น This Point Forward ตอบโอเค ก็จะเห็นว่าหน้าจุดนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นแนวตั้ง ทีนี้มาดูคำถามต่อไป ก็จะมีคำถามว่า แล้วผมจะใส่เลขกำกับหน้าอย่างไรนะครับ เอาล่ะ เนื่องจากข้อกำหนดพิมพ์บทนิพนธ์ที่บอกว่า หน้าแรกไม่มีข้อความหรือมีเลขไม่มีเลขกำกับหน้า พอหน้าที่สองใส่เลขหน้าเป็นต้นไป เกิดจากการสั่ง Page Setup นะครับ ทีนี้พอ Page Setup เสร็จ เมื่อเราใส่ Section Break นะครับ หรือทำ Page Setup ใหม่ให้ไปเพื่อสั่งเฉพาะหน้านี้เป็นแนวนอน ก็จะเกิดการใส่ Section ไปในตัว Section ก็เหมือนกับตัวคั่นระหว่างเอกสารในลิ้นชัก เราก็นึกถึงครับเวลาใส่อะไรไปหัวท้ายกระดาษมันก็จะทำซ้ำอะไรใช่ไหมมันจะซ้ำไหมที่เราก็ไม่อยากให้มันสิ่งที่เราใส่เนี่ยมันจะไปส่งผลกระทบในส่วนก่อนก็คือในส่วนที่ปรากฏก่อนหน้าแล้วนะครับ เราก็ต้องมากำหนดสั่งว่าเฉพาะส่วนนี้เท่านั้นนะที่ท้ายท้ายกระดาษ หรือหัวกระดาษไม่เหมือน ก็เริ่มจากนี้เลยครับ คุณก็คลิกขวาที่ตัวของด้านล่างนะครับ ในหน้านี้นะครับ เป็น edit footer นะครับอ้าวทำไมต้องเป็น edit footer ไม่ใช่ edit header เพราะว่าเมื่อเรียบเข้าเล่มแล้วถ้าเราพลิกหนังสือปั๊บตักตั้งนะฮะให้ตัวเลขกำกับหน้ามันอยู่ทางด้านฝั่งมุมขวาบนใช่ไหมล่ะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเราไปใส่ผิดที่ใส่ไปใส่ด้านบนเนี่ยจากหัวเลขลำดับถูกตัดหายนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมาใส่ถูกจุด ต่อมา คุณก็มาเอาปุ่มนี้ออกนะครับ ปุ่มนี้เนาะ different first page นะครับ เอาเครื่องหมายถูกตัวนี้ออกพอออกเสร็จแล้ว คุณก็เอาจุดที่ออกด้วยตัวนะครับ ก็คือตัวของตัวนี้นะครับ ตัวของ link to previous เอาออกด้วยมิฉะนั้นแล้วนะครับ ตัวของเลขลำดับอะไรที่ใส่เข้าไป เดี๋ยวมันจะไปรบกวนกับข้างหน้าวิ่งไล่แก้กลับมันไม่ทันนะครับ ผมก็ปุ่มนี้เอาออกทีนี้มาต่อครับ สิ่งที่ตรงที่คุณเห็นเส้นขอบประๆนี้ก็คือพื้นที่สามารถจะใส่ข้อความที่หัวท้ายกระดาษได้ครับ นี้เราจะพบว่าเราต้องการใส่เลขลำดับนะครับ มันจะต้องอยู่ด้านบนใช่ไหมที่ด้านบนด้านด้านไหนก็ประมาณตรงนี้นะครับ จุดนี้ เอาละจุดนี้นะครับ จุดที่ผมตีกรอบไว้อยู่ครับ ถ้าเราใส่ตูมลงไปเลขลงลงไปเลยทันทีปั๊บแล้วชิดขวามันจะไม่ใช่อ่ะนะครับ มันไม่ใช่อ่ะทำให้ดูก็ได้นะครับผมทำให้ดูนะอ่ะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่จุดที่เราต้องการคือจุดนี้นะครับ จุดตรงนี้เนาะมันก็มีวิธีเดียวก็คือคุณก็ต้องใส่ text box แล้วก็เอาตัวเลขใส่ลงไปเริ่มเลยครับ ก็มาแท็บที่แท็บ insert ใส่ shape นะครับ แล้วก็มาที่ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มรูปตัวของใส่เรื่องของรูปทรง text box หรือกล่องข้อความลงไป คุณใส่ไปก่อนนะครับครับ เดี๋ยว format อะไรค่อยทีหลัง ใส่มาแล้วล่ะ จากนั้นไงต่อ คุณก็ไปที่แท็บ Design นะครับ มา Page Number Current Position นะครับ แล้วก็เลือกตัวเลขลงไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ปรับแต่งแท็บ Format สักก่อนคุณอาจจะใส่เป็นเลขหนึ่งใส่หนึ่งใส่หนึ่งนะครับ ใส่หนึ่งลงไป โอเคแล้วล่ะ แล้วคุณก็มาที่ในกลุ่ม Shape of Style นะครับ นะครับ คุณเอาตรงคลิกที่ปุ่มนี้เนาะ แล้วเลือกเป็น no outline ครับยังไม่เสร็จครับตอนนี้มันตั้งอยู่ใช่ไหมเพราะนึกถึงเวลาตอนเข้าเล่มกลายเป็นว่าเลขแปดกับเลขห้ามันตะแคงมันไม่สวย เราก็ต้องไปที่แท็บปุ่ม rotation นะครับ ปุ่มนี้นะครับในกลุ่ม arrange จบ นะครับ แล้วก็สั่ง rotate align right แล้วก็ไปดูสิครับ ครับ หน้าถัดไปอ่ะโอเค ตรงนี้คุณก็ไม่สั่งหัวกระดาษต้องไม่มีเลขนำหน้าใช่ไหมครับ จิ้มเข้าไปก็อย่าลืม มาแท็บดีไซน์เอา link to previous ออกก่อนด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ นั่นไปนะครับ ปุ่มนี้นะครับ เอาออก แล้วก็ลบทิ้ง โอเค ทีนี้พอมาดูในแนวตั้ง คุณก็แนวตั้งในหน้าที่หลังจาก หน้าแนวนอน คุณก็มาที่แท็บ อย่าลืม ให้ต่อเนื่องเรียกต้องต่อเนื่องก็สั่ง different เอาออก นะครับแล้วก็ link to previous เอาออกแล้วก็ใส่ page number current position ไป จบแล้วครับแค่นี้ง่ายๆกล้วยๆครับขอบคุณที่ติดตามชมหวังว่าเทคนิคที่ให้นี้คงเป็นประโยชน์สำหรับผู้กำลังพิมพ์บทนิพนธ์ด้วย Microsoft Word นะครับผมนำไปใช้ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยขอบคุณครับสวัสดีครับ